ไปพี่น้องเอ้ย กราบทักทายสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเบิร์ดสุขุสุขคนคือเก่าพี่น้องเอ้ย สบายดีและสวัสดีเนาะเปิดภาพออกมาก็อยู่ให้อยู่หน้าพี่น้องอยู่เทิงเทียงเนาะ ไปมื้อนี้ก็ปั่นข้าวปั่นน้ำพี่น้องเอ้ยปั่นรอบที่สองแล้วเนาะก็คือ รอบก่อนก็ได้เศร้าปลายสอบเศร้าแปดเศร้าเก้าสอบเนาะเพื่อเฮา หายเฮาหยังแล้วก็ได้สามสิบปลายสอบพี่น้องสามสิบเจ็ดสามสิบแปดสอบเนี่ยเพื่อเฮาตักออกจากปากหั้นนะ ตักออกตัวที่ว่าเพิ่นเฮ็ดมันกายหั้นนะ อ่าปีนี้บ่ได้เข้าพี่น้องปั่นรอบที่สอง รอบนี้บ่ฮู้ว่าได้เท่าไหร่ถ้าพ่อถ้าแม่แต่ไอ้คำ ไปก่อนแล้วผมไปอ่าหมองตักข้าวตักน้ำก่อนเลยพี่น้องเอ้ย อ่าเวลาเพิ่นอันปั่นแล้วเพิ่นสิใส่เต็มเลย เฮาก็สิไปตักออกพี่น้องไปตักออกแล้วก็มัดแล้วก็เอาขึ้นเหล้าบัดนี้ก็ใครแน่ แต่ว่าเหล้าก็บ่ได้เมื่อบ้านทุกมื้อนี้เนาะเฮามาไว้หน้าก็ไว้อยู่ในไร่ในนาแหละเพราะว่าหน้าก็บ่ได้ไกลจากบ้านปานใดเด้พี่น้องเอ้ย กับทางเมื่อก็มันยากแน่เนาะก็เลย เหล้าอยู่หน้าก็สำบายแบบนึงพี่น้องเอ้ยบ่ได้แก่เมื่อแต่เก่านี่แก่เมื่อบ้านแล้วแต่เก่าใส่ รถอีแต๊กรถไถเมื่อเนาะ ไปเบิ่งน้ำการรอบนี่บ่ฮู้ว่าสิได้เสาะพี่น้องเอ้ย อ่าได้ข้าวน้อยปีนี้ข้าวบ่งาม ข้าวแก่พร้อมกันเนาะข้าวบ่ได้ใส่พุ่นใส่ปุ๋ยหยังเลยเลยพี่น้องเอ้ยบ่ได้ใส่จักสอบเลยใส่ แต่อ่าก้าหว่านก้าให้มันงามเด้หว่านใส่ก้าให้มันงามแล้วก็ หว่านใส่ก้า ให้โลกง่ายแหละพี่น้องเอ้ยกากระต่าย <laughs> ใส่สอบเดียวบ่ได้ใส่พุ่นบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่มีเคมีใดทั้งสิ้นเลยเนาะบ่ได้ใส่หลายปีแหละพี่น้องเอ้ย แต่เก่าปีก่อนน่ะเคยใส่อยู่เนาะ อ่าทาง เอฟ ซี มันก็ซื้อปุ๋ยซื้อหยังให้แต่เก่าก็ได้ แต่เก่าซื้อใส่อยู่ใส่อันปุ๋ยอินทรีย์เนาะ อ่า บ่ได้ใส่ปุ๋ยแบบเคมีนะใส่ปุ๋ยเคมีใส่ลำสอบปกติใส่ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยขี้ฝุ่นแหละพี่น้องเอ้ย ก็ปีงามปีบ่เนาะปีกายนี่บ่ได้ใส่ปุ๋ยยักสอบแต่ว่ามันก็งามอยู่ปีกายนี่ใครกว่านี้เข้ากับนาปีนี้เข้ากับบาง บ่งามแล้วก็แก่บ่พร้อมกันอีกพี่น้องเอ้ย เมื่อยเขาแก่บ่พร้อมกันปีนี้เพราะว่า อ่า แบบว่าให้เดียวอะนะให้น้อยให้เดียวส่วนหนึ่งแก่ส่วนหนึ่งบ่แก่ส่วนหนึ่งจน แก่จนจนบ่แก่แหละมันมันจนกรอบจนก้อยแหละบ้านเฮาเอิ้นก้อยเนาะ ก็มีพี่น้องเอ้ยบางส่วนก็ยังเขียวยังเป็นน้ำนุ่มอยู่ก็มียังเขียวอยู่ตอนนี้พี่น้องเอ้ย ก็เลยเบิดข้าวแก่แหละก็เลยปั่นซะก่อน พี่น้องเอ้ย ปั่นแล้วก็ อีกจักมื้อเพิ่นแหละเพิ่นว่าคือว่าข่าวพายุเข้าวันที่สาม วันที่เก้าสามสิบบอกกับชีวิตพลนี่พังเบิ่งสองสามมื้อจะสิเกี่ยวไหมพี่น้องเอ้ย บ่ได้เกี่ยวมาได้สองมื้อเลยว่านี่ก็บ่ได้เกี่ยวมื้อซื้อนั่นก็บ่ได้เกี่ยว มื้อวานนี่นะพากันค้นพี่น้องเอ้ย ลงมาจากเทิงเถียงเมื่อวานนี่พากันค้น ว่านี่พากันคนนะกะ อืม มื้อนี้กับมือปั่นแล้วพี่น้องเอ้ยจักสิได้จักสอบเนาะข้าวบ่งาม ข้าวบ่งามผัดเกี่ยวนั่นแล้วนั่นแล้วย้อนหยังย้อนพักเรื่อยพี่น้องเอ้ยรอบก่อนนะกะ เกี่ยวได้สามสี่มื้อห้ามื้อแล้วก็พากันคนขึ้นมาแล้วก็ปั่นรอบก่อนนะกะรอบนี้ก็เกี่ยวได้ห้ามื้อ เกี่ยวเต็มเต็มมื้อเลยนะและห้ามื้อ แล้วก็พัก คนขึ้นมาปั่นอีกคือเก่าบ่ฮู้อะไรสอบรอบนี้พี่น้องไปเบิ่งน้ำกัน ข้าวบ่งามแต่ว่านานแล้วนานแล้วย้อนบ่แก่เพราะว่ารอบก่อนนั่นก็เกี่ยวสี่ห้ามื้อก็พักเป็นหกเจ็ดมื้อจังได้เกี่ยวใหม่ เนาะ ตอนนี้ก็ยังเกี่ยวอยู่ก็มีตัวพ่อเกี่ยวแล้วก็มีอยู่แต่ว่ามันเป็นส่วนเป็นตอนนะพี่น้องเบิดไห้เลยนะมีลำไห้ แต่ว่ามันคือแก่แน่บ่แก่แน่สินะข้าวมันพอดีเบิ่งยากพี่น้องเอ้ยข้าวมากกลางคนเอิ้น เอ้ยนานแล้วปีนี้พี่น้องเอ้ยมามาแต่ห้าน้องบิวตั้งแต่วันที่แปดที่เก้าสาวเงินมาตอนนี้วันที่ สิบแปดเลยยังโบทองสีแล้วอยู่ไห้นากะยังบ่ทันได้เครื่องอ่าเครื่องนี่แหละพี่น้องยังแต่ไห้น้อยกับไห้ใหญ่กับเรือบ่หลาย แต่ว่ามันนานแล้วนานแล้วย้อนเฮาเคิกเรื่อยย้อนเฮาบ่ได้เกี่ยวแบบเต็มที่เต็มระบบอะนะเกี่ยวเทเล็กเทหน่อยย้อนเกี่ยวนะพี่น้องก็เลยนานแล้ว ปีกายนี่น่ะเกี่ยวรวดเดียวแล้วเลย บ่ได้พักบ่ได้ผ่อนบ่ได้หยังจักมื้อ บ่ได้เคิกบ่ได้ห่างจักมื้อก็เลยเกี่ยวรวดเดียวแล้วเลยบ่ฮอดเดือนปีกายนี่สงเงินเกี่ยวข้าวก่อนออกพรรษาปีกายนี่พี่น้อง อ่าก่อนออกพรรษาสี่ห้ามื้อแหละพอดีเลิกออกพรรษาแล้วก็เดือนที่สองเดือนนี้แหละ เดือนที่สองไม่สองยามค่ำนี่ก็แล้วปีกายนี่ปีนี้ เกี่ยวน้ำลังออกพรรษามือหนึ่งสองมือป่านนี้ยังบ่แล้วไปไปเบิ่งไปส้มน้ำกันพี่น้องไอ้สองคนคือสิไปหายข้าวตักข้าวแหละพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งน้ำกันมื้อนี้ก็บรรยากาศลมๆไปสิไปดินน้ำดูน้ำลานอยู่มื้อนี้ก็สิว่าได้ใด สิได้ไปหรือบ่แล้วพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งน้ำกันหาพากันหาอยู่เขาคือสิบ่หลายดอก มันซาสามสิบเนี่ยจ้ะ โอ้พี่น้องเอ้ย บรรยากาศปะเปิดกล้องดังก็เด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย อยู่ทุ่งให้ทุ่งนา ไปพี่น้องเอ้ย มาเทียนเขาให้เขาก่อนบาทนี่ ได้สี่สิบปลายสอบรอบนี่พี่น้องเอ้ยรอบก่อนได้ ซาปลายรอบนี้ได้สี่สิบปลาย หากได้หกเจ็ดสิบสอบเจ็ดสิบปลายสอบ เขาบ่งามปีนี้ เทียนเขาก่อนพี่น้องตักเขา
ไปเอาไปเป็น เราจะตุ้มไม่ยังเขา ก็ใส่ทุ่มเนาะ
หลังที่จัดที่ ได้ไปเอิ้นเขามาย่อจอยเขาแล้วนะ
มือ ดอกก็พอตัดพอหนีไปตัดก็มีเอาบดเส้นบดเส้น ไป พอจะตัด เหนียว นี่กับนี้ ลงมาลูกอยู่ ไหวบ่ โอ้วันเข้าแค่ได้ถึงมาได้ เป็นอะไร
ไปเอาขึ้นเล่าบาทนี่พี่น้องเอ้ย เบิดสองรถ บรรยากาศบดบด ซาไปสอบ ดีแต่เก้าเล่าอยู่ใกล้พี่น้องเอ้ยใกล้ๆนั่งเนาะ บ่ายเอาขึ้นนี้เลย
เมื่อนี่ก็ทำ ได้บ่ ไหวบ่
สวดรถโจโก้พี่น้องเอ้ยซาไปสอบซาเก้าเดือสอบเดียวฮอดสามสิบ รอบก่อนก็ซาไปเนาะ พอดีหาสิบปลายเพื่อเฮาแบ่งหยังแล้วพี่น้องเอ้ย ไปไป ขึ้นรถขึ้นรถเอาขึ้นเล่าบาทนี้ รวมเบิดแล้วก็ร้อยแปดเก้าสิบมีแล้วพี่น้องทั้งเฮาหายเฮาหยังเนาะ ไปไปปั่นสองรอบไปรอบก่อนเพื่องอยู่หันงัวกินไปเลยพี่น้องเอ้ย ขึ้นเล่าขึ้นเล่าบาทนี้ อ่าเขายังทันได้เกี่ยวกับยังชุดปูพี่น้องเอ้ยเสียวยังเบิด แต่ว่ามันบางปีนี้เขาบ่งามปานใด ไปไปขึ้นเล่าขึ้นเมียบาทนี้ พี่น้องเอ้ย ขึ้นเหล้าขึ้นล้าน
ยกยกยก
ลิงติงลิงติง นี่น่าเดียว นี่เขาเก่า ไปพี่น้องเอ้ยขึ้นเล่าขึ้นเงียบาทนี่ เต็มท่านในเบิดเนาะปั่นรอบสองพี่น้องเอ้ย ขึ้นเล่าขึ้นเล่าเนาะ ป่ะโอเคพ่อพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปแล้วเนาะมัดเขามาหน้ามื้อนี้ก็ได้ ยักมือสองมือเกี่ยวต่ออีกพี่น้องเขายังไม่ทันแก่ไปเลยประมาณนี้เนาะ ตัวแก่แน่บ่แก่แน่เขาก็ได้ ป่ะสำหรับคลิปนี้ไปเด้อพี่น้องเด้อสบายดีและสวัสดีพอกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเนาะขึ้นมาเลยก็ ขี้ถอกใส่เหล้าประมาณนี้พี่น้องเอ้ยแล้วพอถอกอีใน ถอกใส่เหล้าใส่แค่พอ เม็ดข้าว ข้าวขึ้นเหล้าขึ้นเนี่ย ถอกแน่บ่ถอกแน่โตเขาปลูกเขาก็บ่ถอกกับโตที่เฮาไปไว้สีกะ รอบสุดท้ายเพิ่นแหละเฮาก็สิบ่ถอกพี่น้องเอ้ย